ทักทายสบายดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพ สุขุสุคนในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ มาพอกัน กับบรรยากาศ
บ่เป็นวัดนี้ติ
ในตอนนี้ครับ
เป็นวัดหนองแวงบ่ไง
ใช่ เดี๋ยวค่อยกลับ
วัดหนองแวงนี่ล่ะเขาสิมาทำบุญ
ยุ่นยุ่นน้องเลย
โอ้
เดี๋ยวค่อยเดินก่อน
มากับใครบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ โอ้ใส่แว่นตา
มีมาใน
จับขนาดนี้
วันนี้มา
คุณย่าสายซิ่งคุณย่าสายจับ
วัดโบ
มื้อแลงสิไปซิ่งตลาดกันมื้อแลงเขาสิมาค่ำบ่
เสียให้ลูกภาพไปใส่ก่อคุณแม่ตอนนี้เฮ้ยเสียสิพาลูกไปเฮ้ยเสียลูกภาพไปใส่
ฮะ เออ
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่
ก็สิไป
โอ้
ถนนหมายเลข 230
สิริ อย่าเพี้ยนเด้อสิริ
ก็สิไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นล่ะหม่องใดเป็นตาไปก็สิไปมันหมดล่ะมื้อนี้
เอ้า คือว่า มันต้องไปพี่เด้
ฮะ
มันจะไปใส่
มันให้เลี้ยวซ้าย เห็นบ่
ที่ไหนจะไปก็ไป
ซ้ายหรือขวา
ไปพุ่น
จ้า
ตรง เอาว่าอยู่เส้นใบพัด
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 230
ก็ต้องตรงไป
สิริ
สิริผ้า สิริผ้าอ้อมละ
สิริซันแลนด์พาไปทั่วทีปเนี่ย สิริซันแลนด์
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่ง
ยูเทิร์นกลับมามันจะอยู่
ไปแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว
ขวามือ
ทำเจ้าของ ต้องถามคุณขอนแก่น คุณแม่เราคนขอนแก่นเนี่ย
ข้อยเคยไปอยู่
นั่นเด้อเด็กขอนแก่นเลยเรา อย่าลืมว่าเด็กสามเหลี่ยมเด้อ
สามเหลี่ยม
บางยอบางมองก็จื่อบ่ได้เด้เขาเฮ็ดขึ้นใหม่หลายเนาะ
เขาปรับใหม่ประมาณ
เขาปั๊มใหม่บ่
แต่บ้านเจ้าของลางเที่ย
ไม่กี่จุดหรอก
เขาซอยบ้านเจ้าของยังจื่อบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ มันเฮ็ดเขาสร้างตึกสร้างอันหลายๆหม่อง มันก็เลยเป็นหนาแน่นหนาถาวร
เขาปรับใหม่หมดถนนก็ปรับใหม่ตะกี้ถนนบ่ฮอดสี่เลนนั่นก็มีสี่เลน
แต่กี้มันก็มีแต่ป่าเนาะ เออ ไปอยู่ตั้งแต่ป่าลำห่างพุ่นแหม มีป่าลำห่างป่าจิกพุ่นแหม
โอ้
แต่ต้นพักเกษตรติ
แต่กี้ก็ขึ้นต้นนั้นไปขึ้นต้นพระขี้เหล็กทองก่อนก่อนลำก่อนแต่
อันใดก็แม่
ขึ้นต้นบน
สมัยตะกี้กินข้าวแล้วขึ้นต้นพระขี้เหล็กต้นใหญ่ๆขึ้นไปทองก่อนลำอยู่เทิงต้นพระขี้เหล็ก
ไหน
ว่าแต่กินข้าวแล้วอี
โอ้ ขึ้นต้น
พอถือค้อนรอเด้
ขึ้นต้นผักขี้เหล็กทองก่อนล่ำโอ
เออ
ว่ามันสิได้ใส่สูทดี
้ เออ
เอ้าพระขี้เหล็กต้นใหญ่ๆนั่นแหม่อยู่ข้างเฮือนนั่นแหม่ สมัยตะกินมีแต่ปลาจิกปลาห้างเนี่ยอีพอไปถางนั่นน่ะ
โอ้
พ่อใหญ่แม่ใหญ่นั่นเพิ่นไปอยู่สมัยเก่า
อยู่หลังโรงเรียนนี่น่ะ
เออ อันอีหยังก่อนนักบอลนั่นน่ะหยังก่อน
ไอ้ นักบอลไอ้นักแบดมินตัน
เออ อันอีหยังก่อน
ไอ้พาราดอน
เออพาราดอนนั่น
<laughs> ไอ้บอลพาราดอน
เออ
ชื่อว่าบอลบอลนั่นติ
นั่นล่ะ
บ้านพาราดอน
เออ
เออ
ก็อยู่แถวนั้นล่ะ
โอ้ยนักแบดมินตันมานักเทนนิส <laughs> แบดมินตัน โอ้ยเว้าผิดนะ ประทานอภัย
เดี๋ยวนี้จักว่าตึกจักว่าล่างจักว่าห้องแถวจักว่าอีหยังเต็มไปหมด จื่อฮอดเฮียนเจ้าของก็บ่ได้ละตึก
โอ
คัน้แม่นคันขายซุมื้อก็สิโอ้ได้หลาย
อืม
เศรษฐีพุ่นแล้วซุมื้อนี่ก็ได้คันขายหม้อง
คือว่าเป็นร้อยแปดร้อยร้อยไร่
คันขายทีนะหม้องหั้น
ว้า
เอาไปเอามามันก็คือว่าล่ะเอาค่าที่ถูกบ่ทันมีดอก
นั่น
มันก็เลยบ่ได้เป็นของเจ้าของ
มึงดู
พี่น้องก็แบ่งกันไปแยกย้ายกันไปเหลือเจ้าของแม่ยายทองเด้
โอ้ วาสนา
ยายทองเราบ่ได้ขายเด้ซุมื้อมีแต่ลูกเราคล้องอยู่นำกันนั่นล่ะ
อืม อืม อันนี้เว้าพื้นที่อยู่สามเหลี่ยมขอนแก่นนี่บ่
<coughs> ที่เขาเจ้าแบ่งสรรปันส่วนกัน แม่น
โอ
เอ้ย้ที่ว่าแม่นน้อยเขาเจ้าไปจับเอาแต่แก่
โอ้นี่เห็นบ่นี่เดี๋ยวกลับมาสิมานี่ล่ะ
เจริญไปหมดแล้ว เจ้าของก็เลยมาเป็นคนบ้านแพงซะ
ไม่เราเป็นคนทุกที่
คนขอนแก่น เกิดอยู่สนามบินขอนแก่น แต่ว่าบ้านพ่อบ้านแม่บางบ้านนั่นฝังหังฝังใส่แห่แพใส่บือผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นก็อยู่ทางปากซี่พุ่นล่ะ
อืม
บ้านประเดิดสมห้อง
อืม
บ้านพ่อบ้านแม่หั่น
สิได้มาบ่ก่อนนี่ นี่
นะ
ในวัดก็ใช่
นี่
เออนี่เด้ เป็นวัดว่ากันนี่วัดนี่จังแม่นนี่
บ่
เอ๊ะเคยมาดู
ก่อนสิมานี่สิพาลูกไปไสก็ว่า
ก็สิไปหาที่ต้องหลายๆหม่องหลายๆอย่างหั่น
สิถามก่อน อันใดอีกแนวที่ต้องการ
เออไปฮอดแล้วจังว่ากัน
นี่
จังหวะ
โอ้ยคุณ
บอกว่าได้ดอก
เอาอีกแล้ว
ไม่ได้ลุงต้องการทุกอย่าง
ฮะ
ต้องการทุกอย่างแล้วต้องการทุกวันด้วย
<laughs> ต้องการทุกอย่างแล้วก็ต้องการทุกมื้อ
เออ
โอ้ยเนาะมีแต่แนวต้องการเนาะ
ตื่นขึ้นมาต้องไปตัวหาหม่องไปแล้วคันบ่ไปมันสิไข้
มี <laughs> เห็นไหม
เงินไม่ไหล
ฟังเอา
อยู่ไม่เป็นนะ
โอ้
เออ
อันนี้บ่ได้ไปเอาหรือไปหานี่
ไป
ไปเอาหรือไปหา
เทิงไปหาเทิงไปเอาหั่นล่ะเอาต้องไปหาเบิ่งก่อนตัว
โอ้ เต้
เออ หาเบิ่งแล้วคันมันต้องตาต้องใจที่ต้องการแล้วก็จังว่ากัน
โอ้ โอ้ ฟังเอาเด้อบัดนี้ <laughs> จังว่ากันเนาะ
จังว่า
โอ้
คุณวัดก็เป็นคลินิกทำ
โอ้ยคือ แนวใดเนาะแนวแม่ข่อยอยากได้มื้อนี้ <laughs> เอ๊ะ มีหยัง
คันอยากฮู้อยากเห็นก็ตามไปตัว
เอา โอ้ย
ตามไปดู
ตามดู
ตามไปดู
กับผ้าอยู่เนี้ยบอกโชเฟอร์เอาเด้อวันนี้กันวางสั่น <laughs> ฟังเอา
ตามไปดู
ซีรีวางเนี่ยแหละซีรี
สิริสแลงก็สิพาไปตัว
ขึ้นแล้วสิริ มันก็พาไป
ตรงไป
โอ้
สิริ
บ่ต้องกดเอาออกไปเลย เดี๋ยวสิพาไปกันไปพุ่น นี่เขาเฮ็ดสาขาใหม่ติ
จังเหลียว
บ่ก็สาขาเก่าหั่นล่ะ
เอาไป
ยังว่า
ไป
สิพาไปหยังซั่นเด้ สิพาเมียบ้านสามเหลี่ยมบ่ คือบ่ได้มาทางนี้ ทางมันแคบ ฮอดไสแล้วเฮา ไกลไป
พาไปหาหมอมาที่หมอหยัง
เอ้า
หมอหมาติ
<laughs> หมอตอนหมากับหมอสัตว์ไงแม่นบ่
ทันตแพทย์
เออทันตแพทย์
สัตวแพทย์
สัตวแพทย์ โอ้ฮอดไสแล้วฮอดไสแล้วมาคุณแม่
อ่อนหมองหอน
อย่าบอกเด้อมื้อนี้ว่าสิไปเอาพาดอีก <laughs> เอาอีก <laughs> แนวต้องการ นำหาอีกแล้ว
โอ้ผ่านดิ
โอ้งามได้เห็นเขารีวิว ออกมาเดี๋ยวนี้บ่แต่เบิ่งมือเดียวบัดนี้ขึ้นมาลืบพรึบเต็มเลย
เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งก่อนคันบ่ทันได้ก็สิอั่น
Facebook โอ้
มื้อสิเขียนนั่นใส่กระดาษเอาดอก
โอ้ย <laughs> เปียโป้ติ
โอ้
เขียนกระดาษขึ้นเอาติบัดนี้
เขียนกระดาษสมมุติว่าได้แล้วจังซี่นะไปฮอดบ้านก็นี่ข้อยได้แล้ว
นี่
เออใหญ่ๆคือเต็มถนนเลยฮะ
นี่พอทุน
แต่เลือดโตนเนาะ
วัด
อืม
วัดนี่ล่ะวัด เขาเรียกว่าวัดหยังก็วัดธาตุขอนแก่นนี่
วัดธาตุ
วัด อารามหลวงคือกันนี่นี่
มีแต่วัดใหญ่ๆอืม
วัดเจ้าคณะอำเภอจังที่ไปมื้อนั่นล่ะ
อ๋อที่ผูก
อืม
ใหญ่เลย
แขนมันนั่นเหรอ
แม่น
อืม
ไม่ธรรมดาเลยมีแต่พระใหญ่เลย มาแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้พาคุณแม่ไปเด้อบ่แม่นว่าให้เราพาไปเด้พาคุณแม่ไปก่อน <laughs> คันเฮาอันคันเล่าพาไป มันก็สิอีกประเด็นหนึงแต่อันนี้พาเล่าไป <laughs> อธิบาย ทำความเข้าใจ <laughs>
รถล่าง
กินป่นแล้วก็แซ่บบักโขกเด้
จมหยังเนาะ
กินป่นแล้วแซ่บบักโขก
กินป่นแล้วแจ่บักฮุก <laughs> โอ้
ป่นไม่ใช่เจย
เอาวันเกิดลูกมื้อแลงมีจังใดก็มื้อแลงกินหยังก็มื้อแลง
เอา
กิน MK
โอ้ตอบก่อนเลยวะ <laughs>
เอออยากกินเป็ดอ่ะ
อยากกิน MK เว้ย
หมอลำเพิ่นบ่ให้กินเป็ด
เอามันเป็นเป็ดอ่ะน้องกินได้
บ่ให้กินเป็ดบ่ให้กินไข่
ทำไม
ไก่ฟ้า เขียนเอาก็ได้ดอกเขาก็เขียนว่าไก่ฟ้า บอกเขาว่า มาฮอดแล้วก็เขียนเอา
อืม
สมมุติว่าเป็ดให้เป็นไก่บ่
เขียนเอาว่าเนาะ
ว่าอังหันติ
แม่น
กินไม่ได้ก็กินแต่ผักนั่นน่ะ
โอ้ผักอันนั้นน่ะ
<laughs> กินแต่ผัก
ผักอะไรนะผักคะน้านั่นบ่
ผักคะน้าผัดอ่ะผักคะน้าแล้วก็โรย
ผักคะน้ากระเทียมมันบ่
ใช่อร่อยมากเลย
กระเทียมโรยนั่นบ่ โอ้ย
เขาก็เอิ้นว่า
กินแต่เฮาก็บ่เป็นหยังดอก
เขาก็เอิ้นว่าเป็น เนื้อหมูก็ได้ เนื้อไก่นะเนื้อปลา
เนื้อสวรรค์
ก็ทูนขี่มาเส้นนี้แล้วมันก็จะอ้อมไกล
<laughs> นี่ไงก็เลี้ยวขวาแล้ว
เลี้ยวขวาอย่าง
นี่เลี้ยวขวาตรงนี้ นี่เดี๋ยวบอกว่า
ก็ถึงแล้ว จริงๆว่าสิพาอ้อมไปบ้านโพนงาม
อืม
แต่ว่าขี่ผ่านมาเมื่อกี้มันเป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่อะ
เอาอีกแล้ว ไม่ถ่าย
ใกล้จะฮอดไปล่ะ
เดี๋ยวนี่เนาะเป็นปะ
หนูเคยมาเนี่ยแถวเนี้ย
มาเด้อไปเฮาพุ่น
ไปไปไป
เลี้ยวพุ่นดิ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เอามันคือเลี้ยว
ไปรถไปเลี้ยว
มันทะลุกันได้
มันจะออกไปลัด ได้ละ ใกล้ไปครับคุณแม่
ก็สิบ่แม่น อีกจักหน่อยนี่ล่ะ
จักหน่อย
หิวข้าว
โอ้ยแนวใดน้อแนวต้องการนี่ฮะ นำบ่ทันเลย <laughs> เซอร์ไพรส์วันเกิดลูกชายบ่
อืม
บ่เอาเด้อเอาผัด <laughs> ตั้งแต่เอาแต่หอนยำ
ไม่พี่เมย์ซื้อรถตู้ให้ลุงแล้วเนี่ย
<laughs> รถตู้ของมีนก็หอยแล้ว
ใช่กะ
รถตู้แล้ว
ไม่ได้เสียง
โอ้ยน้องมี่มันซื้อให้
อ๋อ
เขียนใส่กระดาษเลยติ
โอ้ย
รถตู้สามประตู
ไปจอดไว้หัวบอนบุล่ะ
สามประตูคันสีฟ้าด้วยนะ
ไปจอดไว้หัวบอนนี่ไหม
มันก็สิบ่ได้ซื้อโอภาสให้ข่อยคือกัน
โอ้
รถเมล์รถหมา
รถตู้ติดป้ายเนาะ
เอาลูก
มันว่ามันสิซะไผพอมันสิซะไผแนวใดบุ
รถตู้ป้ายห้อย
ลูกสาวเจ้าไปใส่ก่อนลูกสาวเจ้าคำลา
สาวข่อยมื้อนี้ไปทางใดบุนี่ไป
ทำสวย
ไปอยู่น้ำแม่ติอยู่น้ำแม่พ่อนติ
ไปนำกันวันนี้เขาลอยไปแต่เมื่อคืน
โอ้ โอ้แม่พ่อนเอาไปนอนน้ำบ่
ร้อย
ยานอนหูเมียบ่หูเมียยานอนหลับมันลอยไปลอยไปแต่เมื่อคืน
โอ้
เมียขึ้นมาถามผมบ่เห็นคนนอนปองงองอยู่หั่น
เงินเลย
หัวเลยโทรหาบัดนี้ โทรหาว่าหนูมาอยู่กับแม่นี่แหละหนูว่าสิบอกย่านี่บ่กล้าปลุกย่าว่าย่านอนหลับ
โอ้ป้าพรพูดอย่างดังอะคนนอนก็ไม่รู้
เอาคนกับหัวตะเสียบไม่เนาะมันเมื่อยแล้วมันก็นอนหลับไม่เนาะ มันก็บ่ได้ยินเสียงตัว
อืม
เมียขึ้นมาจากเข้าห้องน้ำบัดนี้
อืม
อีนี่ก็จักว่าไปไส อีนี่ก็บ่เห็นคือกันอีนี่ก็เสียคือกันก็ว่ามันไปนำกัน
จมให้หลานสาวลูกสาว เอาเสียละฮอดหมองได้ล่ะหมู่นี้
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปเรื่อย โอ้ยอยากเบิ่งดิอยากลุ้นดิ
มันก็ปิดร้านเลย
ฮะ
มันก็ปิดร้านแล้ว
โอ้ย มันเขาปิดร้านแล้ววะดิ เอาพี่น้องครับติดตามในคลิปต่อคุณแม่นำหาแนวใด แนวจากใด แนวต้องการ
หาที่ต้องการ
บ่เงียบบ่บอกจังน้อยเนาะว่าอันใด
เอออันสั่นสิว่าซับให้
โอ้ยสะพายอีกแล้ว จังเบิ่งจังติดตาม ในคลิปต่อไปครับ เอาพอกันในคลิปหน้าครับ
อันนั้นสิว่าซับให้ซับให้
จวดๆพี่น้อง